ครับผมก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะฮะก็มีน้องท่านหนึ่งอยู่เมื่อช่วงเช้านะครับนะฮะก็มีทักแชทนะครับเข้ามาพูดคุยปรึกษานะครับ เป็นธรรมดาครับนะฮะเป็น ในช่วงของ ความเครียดนะครับบิดวันแรกนะครับนะฮะก็มีอยู่2แอปนะครับที่ผมสอบถามเข้าไปนะครับก็มี ยืมอย่างมีความสุขแล้วก็เงินมีความสุขนะครับผมก็สอบถามไปว่าเฮ้ยยอดรวมเนี่ยตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับที่เรา ต้องใช้หนี้ใช้สินหรือว่าจ่ายอะไรไปเนี่ยนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 55,000 นะครับ ยอดสูงนะครับนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับนะก็แสดงว่าจ่ายอยู่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละนะครับก็ได้สอบถามมาว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยนเบอร์มือถือไหมนะครับถ้าเป็นผมนะครับ ก็ดูความสำคัญด้วยนะครับว่าเบอร์นั้นๆเนี่ยถ้าเป็นผมยังไม่เปลี่ยนนะฮะยังไงก็ยังไม่เปลี่ยนก่อนนะครับถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับถ้าเราเครียดจนแบบว่าเราเหนื่อยเราท้อนะครับบางคนเขาก็เปลี่ยนไปเลยก็มีนะครับนะแต่ถ้าอันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าเราต้องใช้พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเบอร์ญาติพี่น้องของเราเนี่ยแล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็ที่ทำงานนะครับเราต้องมีการติดต่อสื่อสารนะครับเพื่ออธิบายนะครับพูดให้เข้าใจกันว่าเราอะเจออยู่เนี่ยมันคือสินเชื่อมิจฉาชีพนะครับนะมันแฮ็กข้อมูลมือถือไปทั่วเลยนะครับเรายังต้องใช้อยู่นะครับเบอร์เก่านะครับก็อย่าเพิ่งลบเบอร์แล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถามว่าลบแอปไปหรือยังนะครับน้องเขาก็ลบไปแล้วนะครับ จริงๆถ้ายังไม่ได้ลบนะครับก็สามารถเข้าไปที่แอปเข้าที่แอปมันนะเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนปฏิเสธให้หมดนะครับการเข้าถึงมือถืออะไรของเราอะทุกๆอย่างนะครับแต่ถ้าลบไปแล้วก็ช่างมันนะครับก็ไม่ต้องมาโหลดใหม่ละนะลบแล้วก็ลบไปเลยนะครับลบเครื่องเหมือนกันนะฮะก็พยายามนะครับเนี่ยบิดวันแรกนะครับผมก็ ต้องช่วยเหลือนะครับเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะครับ คือคนที่บิดแรกๆผมเข้าใจทุกๆคนนะครับว่า สภาพจิตใจเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าน้องไม่บิดเนี่ยคือมันจะแย่กว่านี้นะครับนะผมก็เลยชวนน้องเนี่ยเขาบิดเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะไอ้2แอปเนี้ยนะครับซึ่งคนในประเทศไทยเราเนี่ยเจอกันเยอะนะครับไอ้เงินมีความสุขกับยืมอย่างมีความสุขเนี่ยนะครับลูกย่อยมันอ่ะเรายังไม่นับเลยนะครับเยอะพอสมควรนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องเขาโดนในเรื่องของทางไลน์ที่ทักมาโอนเงินมาให้ยืมอีกหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับบิดวันแรกนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยแล้วกันนะครับถ้าน้องเขา เข้ามาดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะน้องมณีมั้งครับนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เนี่ยแหละครับเอาตามนี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องที่เราจะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับก็แล้วแต่เลยครับเราสามารถไปแจ้งความก็ได้นะครับก็เอาหลักฐานไปด้วยนะครับว่าชื่อแอปอะไรนะครับ การโทรทวงข่มขู่มีแชทอะไรที่ข่มขู่อีกไหมนะครับมีการประจานอีกไหมนะครับเก็บหลักฐานรวบรวมแล้วก็ให้ทางร้อยเวรเขาดูนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ต้องไปหาจ่ายอีกแล้วนะครับถ้าเครียดไม่ต้องรับสายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับทำงานของเราไปนะครับนะฮะเอาตามนี้ก่อนนะครับนะในเบื้องต้นนะยังไงก็เดี๋ยวทักแชทมาหาพี่อีกทีนึงนะครับตามนี้นะครับน้องมณีโอเคนะ